สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาดูสภาพป่า ช่วงหน้าแล้งกันครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ต่างจากป่าในช่วงหน้าฝน ป่าหน้าฝนก็จะเป็นป่าสีเขียว ป่าหน้าแล้งก็จะเป็นป่าสีฟางแห้ง อันนี้คือต้นมะนาวผีครับ บางที่เรียกมะกรูดป่า จะเป็นไม้ที่มีภูพรเป็นปีกเป็นกลีบ ตามโคนต้นตามลำต้น เปลือกลำต้นสีเทาอมแดง ใบก็จะมีกลิ่นซ่าน้อยๆ เป็นไม้อยู่ในวงตระกูลพวกส้มครับ ตามลำต้นก็จะมีหนามเป็นตอหนามครับ ก็เขาจะเอาไปสกัดเอาน้ำมันหอมระเหย มาทำยารักษาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจครับ ส่วนอันนี้เป็นตอไม้เก่า ตัดเตี้ยติดดินเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกประดู่ครับประดู่ส้ม ประดู่ส้มเนี่ยเขาจะมีลายร่องไม้สวยๆครับเขาเรียกว่าลายร่องน้ำไหล แต่อันนี้เขาตัดแบบตัดติดดินเลย เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เป็นไม้ที่คนนิยมเอาไปสร้างบ้านเรือน พวกบ้านหลังใหญ่ๆครับ บ้านทรงไทย บ้านเรือนหลังใหญ่ๆ จะใช้พวกประดู่นะครับ เอาไปทำพื้นกระดาน ทำเสา ทำเครื่องเรือน ทำตัวไม้ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แล้วก็เป็นไม้เก่า เป็นตอเก่า บรรยากาศของช่วงหน้าแล้งก็ไม่ค่อยมี จะไม่ได้เห็นพวกดอกไม้หรือว่า ดอกไม้ป่าหรือว่าพวกต้นไม้ป่าอะไรเท่าไหร่ครับ พอดีผ่านมาเห็นตอไม้ก็ อดบันทึกภาพไม่ได้ครับ เพราะผมชอบบันทึกภาพตอไม้ไว้ ก็เอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ กับบรรยากาศของป่าแล้วก็ตอไม้ประดู่ส้ม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ